โอเคงั้นเดี๋ยวผมอาจจะถามเรื่องนี้ก่อนเลยก็ได้
จะกำกับหนังก็มีหนังสร้างตำนาน เช่นกองพันทหารเกณฑ์ที่แจ้งเกิดปัญญานิรันดร์กุลในบทพระเอกนะคะ หรือจะกำกับละครค่ะ ก็มีผลงานขึ้นหิ้งในร้อยสอยดาวที่ทำเรตติ้งได้ดีปี 2546 นี่เป็นผลงานของประยูร วงษ์ชื่นนะคะ ที่การันตีฝีมือทั้งในจอแก้วจอเงินค่ะ ด้วยฝีมือที่เป็นต้นแบบทำให้ปีนี้สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย มอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้กำกับที่มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทย ให้แด่ประยูรวงษ์ชื่นค่ะ
เคยเป็นนักพากย์มาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับนะครับซึ่งก็
ถือเป็นกำลังใจชั้นดีนะคะให้กับผู้กำกับรุ่นใหญ่เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายในชีวิตค่ะ
พากย์ ในวันนี้นะครับ ก็ให้เกียรติมา เนื่องจากว่า ร่างกายของผมมันไม่ค่อยดีนะครับ
ที่บอกว่าไม่ง่ายเพราะว่าเมื่อปี 2564 นะคะ ประยูร วงษ์ชื่นป่วยด้วยภาวะเลือดออกในโพรงสมองด้านขวา และมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วยค่ะ โดยลูกชายเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับไทยบันเทิงนะคะ เชื่อว่ามาจากความเครียด เพราะว่าช่วงหลังงานหน้าจอแทบไม่มี เนื่องจากการแข่งขันสูงค่ะ แต่ด้วยกำลังใจเกินร้อยค่ะ และได้การดูแลจากครอบครัว อาจารย์ประยูรเนี่ยก็รักษาตัวจนหายดีเกือบเป็นปกตินะคะแม้ว่าแพทย์จะแจ้งว่าไม่หายขาด แต่ขอสู้เต็มที่ยังมีไฟฝันค่ะ เคยพูดเอาไว้เมื่อวันที่หายป่วยว่าอยากทำหนังอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งรางวัลค่ะ สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยที่ประกาศออกมาแล้วก็คือรางวัลเชิดชูเกียรติ บุคคลหรือหน่วยงานที่มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทย ซึ่งมอบให้แด่กิติศักดิ์สุวรรณโภคินค่ะ ผู้บุกเบิกวงการวิจารณ์ภาพยนตร์ส่วนรางวัลในสาขาอื่นในปีนี้นะคะ มีการรวมหนังจากสตรีมมิ่งเข้ามาชิงรางวัลด้วยเลยค่ะ ที่น่าสนใจนะคะ ก็ยังมีเช่นดอยบอยชิงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตีคู่กันไปเลยกับ Hunger คนหิวเกมกระหายนะคะ มีสัปเหร่อเพื่อนไม่สนิทและมนรักนักพากย์เดี๋ยวจะประกาศผลให้ได้รู้กัน 4 เมษายนนี้นะคะ